เอาใหม่
สวัสดีค่ะทุกคน Chutinan Channel วันนี้นะคะ ก็จะมารีวิวพัดลมแบบพกพานะคะ พี่ก็สั่งมาจากแอปช้อปปิ้งนะคะทุกคน
พัดลม ห้อยคอ
มาจากประเทศจีนนะคะ
ของให้น้าป่วย
หน้าตาน้องก็จะน่ารักแบบนี้เลยนะคะทุกคน เป็นพัดลมคล้องคอนะคะ
แกะกัน
แบบชาร์จแบตเตอรี่นะคะ
สีเหลือง
เรามาดูข้างในกันเลยค่ะ
ใช่แล้ว ค่ะ มาจากประเทศจีน Made in China
แกะออกมาก็จะเป็นแบบนี้นะคะทุกคน สีเหลืองเขียวนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะ ดึงสลักที่กั้นแบตเตอรี่ออกก่อนนะคะทุกคน สวิตช์ปิดเปิดจะอยู่ ตรง คล้องคอด้านหลังนะคะ นี่นะคะ ตัวนี้ก็คือเปิดแล้ว จะมีทั้งหมด สอง ระดับด้วยกันนะคะทุกคน จะมีระดับ หนึ่ง แล้วก็ระดับ สองเขาจะมีสาย ยู เอส บี มาให้ แต่ว่าอะแดปเตอร์นั้นเราต้องหาเองนะคะ เดี๋ยวเรามาทดลองคล้องคอกันนะคะ นี่นะคะก็จะออกมาเป็นหน้าตาแบบนี้นะคะ เวลาใช้งาน สวิตช์มี สอง ระดับนะคะ ซูมให้ดูชัดๆ ระดับ หนึ่ง นะคะ ลมก็จะเบาหน่อยนะคะ อันนี้ระดับ สอง นะคะ ลมก็จะแรงขึ้นมาหน่อยค่ะ ตัวบอดี้น้องก็มีความน่ารักตะมุตะมินะคะทุกคน มีความมีหูกระต่ายด้วยนะคะ น่ารักน่าใช้งาน เหมาะสำหรับหน้าร้อนนี้เลยนะคะ สำหรับใครที่กำลังมองหาพัดลมแบบพกพาอยู่ พี่ว่าตัวนี้ก็น่าสนใจไม่เบาเลยค่ะทุกคน นี่นะคะ หงายขึ้นแบบนี้ก็ดูน่ารักดีค่ะทุกคน วันนี้นะคะต้องขอบคุณทุกคนที่เข้ามารับชมมากๆเลยนะคะเดี๋ยวคลิปหน้านะคะ เรากลับมาพบกันใหม่นะคะ คลิปนี้ต้องลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ